อันนี้ก็คือทำขายเนาะเขาก็ไม่ได้ใส่ใบกะเพราหรือว่าอะไรครับผม คนละสูตร ถือว่า เนื้อล้วนๆได้จ้ะ ไม่มีแม้แต่ผักหรืออะไรนะครับผม จั๊วะเลยครับ เนื้อฉ่ำๆเลยครับ อืม ยังไงก็ สมราคาที่เขาไอ้นั่นมาครับ ไม่มีเนื้อไม่มีอะไรนะครับผม จะเป็นวุ้นเส้น ล้วนๆเนาะ ก็ มีอะไรไม่รู้นิดๆหน่อยๆครับ ทักทายยามเย็นนะครับผม มาทานข้าวครับผม นี่ ไก่ใต้น้ำนี่โอเคครับผมแซ่บอยู่ มี ทักทายยามเย็นนะครับผม มาทานข้าวครับผม นี่ ไก่ใต้น้ำนี่ โอเคครับผมแซ่บอยู่ มี วุ้นเส้นเนาะข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวผ่าให้ดูครับ ประมาณนี้นะ แต่ว่า สมราคาครับผม นี่ ขนาดนี้ครับผม เนื้อล้วนๆได้จ้ะ ไม่มีแม้แต่ผักหรืออะไรนะครับผม จั๊วะเลยครับ นี่ที่ข้านอยู่ ก็ ทานเสร็จแล้วก็นี่ปอกเปี๊ยะ สำเร็จรูปเนาะเขาทำมาแล้วก็เรามาทอดไม่แน่ใจเนาะว่าถ้วยขนาดนี้ราคา จะเท่าไหร่ครับผม ทานข้าวด้วยกันครับผม พริกหยวกครับ แต่ว่าเนื้อล้วนๆเลยครับผม สี่สิบบาทครับนี่ ถือว่าถูกมากครับผม ที่อื่น ทักทายยามเย็นนะครับผม มาทานข้าวครับผม นี่ ไก่ใต้น้ำนี่ อันนี้ก็คือทำขายเนาะเขาก็ไม่ได้ใส่ใบกะเพราหรือว่าอะไรครับผม คนละสูตร ถือว่าเออครับผม ไปซื้อมานั่นแหละครับผมไม่ได้ทำเนาะวันนี้ ที่ข้านครับผม เออ เออครับผม ไปซื้อมานั่นแหละครับผมไม่ได้ทำเนาะวันนี้ ที่ข้านครับผม เออ อย่างเดียว มีน้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มรสเด็ด นี่จ้า นี่จะเป็น รสชาติก็โอเคครับ โอ้หลายแต่ว่าโอ้เขามีผักใส่ด้วยครับเนาะ นิดหน่อยครับผมมะเขือ มี เลย ทานข้าวแล้วก็ รอ ขึ้นเวทีกันเนาะ โอ้ แซ่บหลายพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือทำขายเนาะเขาก็ไม่ได้ใส่ใบกะเพราหรือว่าอะไรครับผม คนละสูตร ถือว่านี้ที่คาดอยู่ ก็ ทานเสร็จแล้วก็นี่ปอเปี๊ยะ สำเร็จรูปเนาะเขาทำมาแล้วก็เรามาทอด วุ้นเส้นเนาะข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวผ่าให้ดูครับ ประมาณนี้นะแต่ว่า สมราคาครับผมนี่ ขนาดนี้ครับผมเลย ทานข้าวแล้วก็ รอ ขึ้นเวทีกันเนาะ โอ้ แซ่บหลายพี่น้องจ้า สุดยอด สวัสดีทักทายยามเย็นนะครับผม มาทานข้าวครับผม นี่ ไก่ใต้น้ำเด้อก็ เดี๋ยวทานข้าวครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับผม เออครับผม ไปซื้อมานั่นแหละครับผมไม่ได้ทำเนาะวันนี้ ที่ข้านครับผม เออ มาเด้อมาเด้อ ใครยังไม่ทานมานะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยครับ อืม อันนี้ก็ เออครับผม ไปซื้อมานั่นแหละครับผมไม่ได้ทำเนาะวันนี้ ที่ข้านครับผม เออ อย่างเดียว มีน้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มรสเด็ด นี่จ้า นี่จะเป็น โอ้หลายแต่ว่าโอ้เขามีผักใส่ด้วยครับเนาะ นิดหน่อยครับผมมะเขือ มี สมราคาที่เขาไอ้นั่นมาครับไม่มีเนื้อไม่มีอะไรนะครับผมจะเป็นวุ้นเส้น ล้วนๆเนาะก็ มีอะไรไม่รู้นิดๆหน่อยๆครับ มาเด้อมาเด้อ ใครยังไม่ทานมานะครับ อันนี้ก็คือทำขายเนาะเขาก็ไม่ได้ใส่ใบกะเพราหรือว่าอะไรครับผม คนละสูตร ถือว่า รสชาติก็โอเคครับ เครื่องปรุงนี่แหละนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีครับผม ทานข้าวกันเลย ทานข้าวแล้วก็ รอ ขึ้นเวทีกันเนาะ โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องจ้า รสชาติก็โอเคครับ โอ้หลายแต่ว่าโอ้เขามีผักใส่ด้วยครับเนาะ นิดหน่อยครับผมมะเขือ มี โอเคครับผมแซ่บอยู่ มี อันนี้ก็คือทำขายเนาะเขาก็ไม่ได้ใส่ใบกะเพราหรือว่าอะไรครับผม คนละสูตร ถือว่าเครื่องปรุงนี่แหละนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีครับผม ทานข้าวกันไม่แน่ใจเนาะว่าถ้วยขนาดนี้ราคา จะเท่าไหร่ครับผม ทานข้าวด้วยกันครับผม ทักทายยามเย็นนะครับผม มาทานข้าวครับผม นี่ ไก่ใต้น้ำนี่ เครื่องปรุงนี่แหละนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีครับผม ทานข้าวก็เผ็ดน้ำนิดหน่อย หวานหวานปานกลางครับผม แล้วก็มัน ถือว่าครบครบทีมครับผม ทักทายยามเย็นนะครับผม มาทานข้าวครับผม นี่ ไก่ใต้น้ำนี่ เนื้อฉ่ำๆเลยครับ อืม อันนี้ก็ อย่างเดียว มีน้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มรสเด็ด นี่จ้า นี่จะเป็น ก็ เดี๋ยวทานข้าวครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับผม อันนี้ก็คือทำขายเนาะเขาก็ไม่ได้ใส่ใบกะเพราหรือว่าอะไรครับผม คนละสูตร หรือว่า วุ้นเส้นเนาะข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวผ่าให้ดูครับ ประมาณนี้นะ แต่ว่า สมราคาครับผม นี่ ขนาดนี้ครับผม อันนี้ก็คือทำขายเนาะเขาก็ไม่ได้ใส่ใบกะเพราหรือว่าอะไรครับผม คนละสูตร หรือว่า โอ้หลายแต่ว่าโอ้เขามีผักใส่ให้ด้วยครับเนาะ นิดหน่อยครับผมมะเขือ มี รสชาติก็โอเคครับ พริกหยวกครับ แต่ว่าเนื้อล้วนๆเลยครับผม สี่สิบบาทครับนี่ ถือว่าถูกมากครับผม